สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Preeya Tarot ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปรับชมนะคะ ช่องเสียงกระซิบจากจักรวาล ห่างหายไปหลายวันนะ ในการอ่านไพ่ในช่อง Preeya Tarot นะคะ วันนี้ก็มาดูกันนะคะว่าในตัวเพื่อนๆนั้นนะคะมีความลับในเรื่องใดนะคะที่เพื่อนๆยังไม่รู้นะคะแต่ว่าจักรวาลนั้นอยากจะบอกนะคะ ก็การอ่านไพ่นะคะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมไม่ได้เจาะจงธาตุใดราศีใดเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะวันนี้เราใช้ไพ่สองสำรับนะคะเป็นไพ่ Crystal Oracle แล้วก็ไพ่78ประตูนะคะ มาดูกันค่ะว่าความลับของเพื่อนๆนะที่จักรวาลอยากจะบอกคือเรื่องใด ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานตัวตนด้วยไพ่78ประตู 78ประตูนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขอเช็คพลังงานตัวตนด้วยไพ่78ประตู ใบที่1ค่ะไพ่ Eight of Swords Nine of Wands พลังงานตัวตนนะคะEight of Chalices Temperance Knight of Pentacles นะคะ The Emperor Queen of Chalices Queen of Wands The Empress แล้วก็ใบสุดท้าย Three of Swords นะคะพลังงานตัวตนมาดูความหมายกันนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆ มาดูความหมายนะตัวตนของเพื่อนๆในวันนี้นะคะเริ่มต้นที่8ดาบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่8ดาบนะเป็นคนที่อาจจะเหมือนกับมีความกังวลมีความทุกข์มีความอึดอัดนะเหมือนกับอาจจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วหาทางออกไม่ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีบางอย่างที่มันทำให้เหมือนกับติดอยู่นะเหมือนการถูกจองจำนะไพ่ใบที่2ค่ะตัวตนใบที่2 9ไม้นะคะบาดแผลนะธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นคนที่ผ่านความเจ็บปวดนะคะมามากมายนะแล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์นะเพราะว่าผ่านความเจ็บปวดความเหนื่อยยากมามากมายนะ แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จนะคะ รวมไปถึงมันเป็นความเจ็บปวดนะที่เราผ่านมาหลายเรื่องนะคะแล้วเราทำมันทำให้เรามีประสบการณ์นะ เจ็บจนรู้จัก ระวังตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ไพ่แปดถ้วยนะคะEight of Chalices นะคะไพ่แปดถ้วยนะ ไพ่แปดถ้วยมันเป็นไพ่ ของ คนที่ เหมือนกับจะได้เดินหันหลังให้กับ บางสิ่งบางอย่างนะ ที่มันอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะเป็น สิ่งที่มันไม่เหมาะนะเราจะได้เดินหันหลังให้มันนะคะ จะให้เดินหันหลังให้จากเรื่องนั้นๆนะคะ ไพ่แปดถ้วย ต่อมาค่ะพลังงาน ตัวตนใบที่ 4 Temperance นะคะTemperance หมายเป็นไพ่ของ คนที่ จะต้อง ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การสมดุลนะคะ การทำพลังงานให้มันมีความ balance นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ มีการผสมผสานระหว่างสองอย่างนะให้มันเกิด ความสมดุลเกิดขึ้นนะ พลังงานตัวตนใบที่ 5 นะคะไพ่ Knave of Pentacles นะคะไพ่เด็กถือถ้วยนะ ไพ่เด็กถือถ้วยมันก็เป็นไพ่ เมื่อกี้ไพ่ Temperance นะเป็นไพ่ของคนราศีธนูนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะไพ่ถ้วยไพ่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกและก็มีนนะคะ เป็นพลังงานของ การเปลี่ยนแปลงนะ การ เปลี่ยนแปลงในเรื่อง อาจจะมีความรู้อาจจะมีการอยากเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติมนะ อาจจะ มีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นเกิดขึ้น นะเป็นพลังงานของคนที่ อยาก ใฝ่หาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แถวล่างนะคะพลังงานตัวตนใบที่ 5 The Emperor นะคะถ้าคนราศีเมษนะคะ ไพ่ The Emperor มันเป็นไพ่ ของคนที่มีอำนาจมีบารมีมีความ อาจจะนิ่งด้วยนะคะ เป็นคนนิ่งเป็นคนที่มีอำนาจดูน่าเกรงขามนะคะ แล้วก็มันก็ขึ้นไพ่คู่ด้วย The Empress นะคะ The Emperor แล้วก็มี The Empress นะ The Empress มันเป็นไพ่พลังงานคู่สมดุลนะ เป็นพลังงานของ หยินก็ได้นะคะเป็นพลังของหยินกับหยางนะเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายนะที่ มันมีพลังงานทั้งสองอย่างอยู่ในตัวเพื่อนๆนะคะ พลังงานตัวตน เป็นพลังงานทั้งมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมีอำนาจแล้วก็ เป็นคนที่อาจจะดูนิ่งๆนะคะนิ่งๆน่ากลัวน่าเกรงขามนะคะ และก็ อีกบุคลิกหนึ่งอีกตัวตนหนึ่งนะคะก็เป็นคนที่ The Empress คือความอ่อนโยนนะคะมี ความ เมตตาปราณีโอบอ้อมอารีให้กับผู้คนรอบข้างนะคะอันนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ความอ่อนโยนอันนี้ความเข้มแข็งอันนี้ความอ่อนโยนนะคะเป็นพลังงานของหยินและหยางนะคะ ในตัวเพื่อนๆนะแล้วก็ Queen of Chalices นะคะไพ่ราชินี ถือถ้วยนะ ไพ่ธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกและก็มีนนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ บอกถึงคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างนะ แล้วก็อาจจะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะอาจจะ เป็นไปในทิศทางเหมือนกับ รู้ มีเซนส์ที่จะรู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงค่ะประมาณนี้นะไพ่ใบนี้ ต่อมาค่ะไพ่ Queen of Wands นะไพ่ ราชินีถือไม้นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะเป็นไพ่ของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ก็มันเป็น พลังงานของ มีในตัวคนคนเดียวค่ะ มีพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ลึกซึ้งอ่านใจคนอื่นได้ แล้วก็ส่วนใบนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ กล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็ มีความมั่นใจ รวมไปถึง อาจจะ มีพลังดึงดูด นะ เป็นคนที่อาจจะดูเหมือน นิ่งๆแต่ว่า มีความมุ่งมั่นมั่นใจด้วยนะคะเป็นคนที่เก่ง เรื่องงานนะคะ อันนี้คือ เป็นพลังงานที่คู่กันนะคะพลังงานที่เกิดขึ้นในตัวเพื่อนๆส่วนใบสุดท้ายค่ะไพ่ Three of Swords นะคะไพ่สามดาบ ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะ ไพ่สามดาบมันเป็นไพ่ของความเจ็บปวดนะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ เหมือนกับ ในใจนะอาจจะมีบาดแผลความเจ็บปวดนะที่ ยังต้องการการเยียวยานะคะ อันนี้คือพลังงานตัวตน 10 ใบ ก็สรุปนะพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีบาดแผลนะบาดแผลในเรื่องราวเก่าๆที่ต้องมีการ เยียวยานะคะ อาจจะเหมือนกับ เป็นคนที่อาจจะมีบางอย่างที่มัน อึดอัด มีความรู้สึกที่เหมือน ถูก เขาเรียกว่าถูกจองจำก็ได้นะคะ อาจจะต้องมีการเยียวยานะคะ เกิดขึ้นรวมไปถึงนะพลังงานตัวตนของเพื่อนๆเป็นคนที่อาจจะ เป็นคนมีภาระมีผ่านเรื่องราวความเจ็บปวด จน หันหลังให้กับ มันนะสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะเดินหันหลังให้กับมันจากมันมานะ และก็พลังงานของคนที่ จะต้อง ปรับความสมดุลนะคะ รวมไปถึงพลังงานของคนที่มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ฝึกฝนตัวเองตลอดเวลา รวมไปถึงพลังงานที่ มีทั้งความเข้มแข็งแล้วก็ความอ่อนโยนอยู่ในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ เก่งด้วยนะคะเก่งเรื่องงานมุ่งมั่นมั่นใจนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจมีเสน่ห์ อันนี้คือพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า ไพ่ Crystal Oracle นะคะ จะบอกถึงความลับ อะไร ในตัวเพื่อนๆที่ เพื่อนๆยังไม่รู้แต่ว่า จักรวาลอยากจะบอกนะคะ มาดูกัน ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขอให้ครูบาอาจารย์สื่อสาร ถึงความลับ ในตัว ของเพื่อนๆนะคะว่า มีความลับในเรื่องอะไร ที่จักรวาลอยากจะบอกนะคะมาดูกันค่ะ5 ใบนะคะ ขอเปิดให้หมด5 ใบเดี๋ยวค่อยมาอธิบาย ไม่รู้ว่ามันเห็นไหมมันเป็นแบบ มัน ไม่ค่อยชัดนะคะ เอาขอซูม ตามหน้าไพ่นะคะไพ่ใบที่1คือไพ่ ความหมายนะไพ่ Initiation นะคะใบที่1นะคะเป็นการเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นก้าวแรกนะคะเหมือนกับการเริ่มต้นก้าวแรกนะคะ อาจจะ บ่งชี้ไปในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆนะ อาจจะเหมือนกับการกำลังก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่นะคะ อาจจะเป็น เหมือนกับแบบทดสอบบทใหม่ทาง จิตวิญญาณนะคะ ซึ่งอาจจะ ไม่ใช่ว่ามันจะ ได้โอกาสนี้กันทุกคนนะคะแสดงว่าเพื่อนๆนั้นเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Healing นะคะ การเยียวยานะคะไพ่การเยียวยาใบนี้นะบอกถึงนะ เพื่อนๆเป็นคนที่มี พลังงานนะของการเยียวยาภายในนะหรือ Self Healing นะ อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆนั้นมีพลังงานของ การเยียวยาเกิดภายในนะ ไม่ว่าจะ แสดงออก ในด้าน คำพูดนะ อาจจะเป็น พูดแล้วมันทำให้คนอื่นชอบอยากจะมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงาน เยียวยาในด้านของความรักนะคะที่เพื่อนอาจจะส่งไปด้วยความจริงใจด้วยความเป็นห่วงคนอื่นด้วยใจจริงนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ใบที่3 Abundance นะคะ Abundance มันคือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะ ไพ่ใบนี้คือ อาจจะ อยู่ในช่วงของ เพื่อนๆอาจจะมีพลังงานที่สามารถดึงดูดหรือสร้างความอุดมสมบูรณ์ เช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะ ความสัมพันธ์โอกาสความสุขต่างๆก็ได้นะอาจจะ เพื่อนๆอาจจะมีความสามารถที่จะ มีพลังงานนะคะในการสร้าง ความ abundance ได้นะคะ ต่อมาไพ่ ชักตินะคะ เป็นพลังงานชีวิตนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีพลังสร้างสรรค์นะคะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นแล้วก็ มีการ ก่อกำเนิดนะคะ สิ่งใหม่ได้ด้วยนะคะอาจจะมีการ เริ่มต้นคิดอะไรได้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ใบสุดท้ายค่ะไพ่ direction นะการบอกทิศทางหรือทิศทางนะ ไพ่ใบนี้ อาจจะบอกถึง ความ เหมือนกับเปรียบเทียบว่า เพื่อนๆอาจจะรับรู้ได้ว่าตัวเองนั้นเหมือนกับมีความคิดแล้วก็มีเซนส์ที่มันแม่นยำว่า จะไปทางไหนอะค่ะประมาณนี้ อาจจะ คิดได้แล้วก็มันถูกอะค่ะ ถ้าเราสงสัยว่าเราจะไปในทิศทางไหนหรือสิ่งที่เราเดินทางมามันใช่เส้นทางของเราหรือไม่ เพื่อนๆก็อาจจะ ฟังสายสัญญาณไฟแล้วตีความหมายออกมาแล้วว่า อ๋อมันไปเส้นทางนี้แล้วมันถูกต้องอะค่ะแสดงว่าเพื่อนๆนั้นเป็นคนที่มีความแม่นยำในเรื่อง การ ตีความหมายนะคะ อันนี้คือ ตามความหมายตามหน้าไพ่นะคะ ความลับ ในตัวคุณ ที่คุณยังไม่รู้แต่ว่าจักรวาลนั้นอยากจะบอกก็คือ เพื่อนๆเป็นคนที่มี ความสามารถนะคะเป็นคนที่ถูกเลือก ให้ ก้าวข้าม ไปสู่ ระดับใหม่นะคะ เป็นทั้งคนเยียวยาผู้อื่น แล้วก็เยียวยาตัวเองได้นะคะ รวมไปถึง ดึงดูดความ อุดมสมบูรณ์ทุกๆด้านได้ด้วยนะคะ มีความพิเศษมีความ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สามารถ สร้างเส้นทาง ของชีวิต ได้ ชัดเจนแม่นยำมีอิสระ นะ อันนี้ ก็ อาจจะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ความลับ ที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้แต่ถ้าใครรับรู้แล้วว่าอ๋อมันเกิดขึ้นเรารู้แล้วว่าเราเป็น healer ก็แสดงว่ามันใช่ข้อหนึ่งแล้วนะคะ แล้วอีก4เรื่องที่จะเกิดขึ้นนั้นเรายังไม่รู้เราก็ ค่อยๆเรียนรู้หรือติดตามนะคะดูข้างในหรือดูตัวเองก็ได้ค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ก็อาจจะเป็นความลับที่เพื่อนๆอาจจะ ยังไม่รู้แต่ว่าจักรวาลนะอยากจะบอกให้รู้ว่าเพื่อนๆนั้น เป็นคนที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะ ทั้งกับตัวเองแล้วก็ คนอื่น นะคะ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นผู้เยียวยาให้ผู้คนรอบข้างได้อีกด้วยนะคะอันนี้คือ ทั้งหมด ที่จักรวาลอยากบอกในวันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องนะคะเสียงกระซิบจากจักรวาลแล้วก็ Preeya Tarot เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ